ที่บ้านซื้อเตียงหดไปกี่ปีกี่ผืนแล้วคะ
ประมาณ3 หรือ 4 ปี
3 ผืน
3ผืนค่ะ3 ผืน
3-4 ปี
30 ปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วใช้เวลาใช้เราจะใช้เวลานอน นอนแล้วมันผ่อนคลายช่วยแบบปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะต้องใช้ผ่อนคลายด้วยเหมือนกันเวลานอนถ้าเรานอนกับที่นอนอย่างเดียวอะ
ค่ะ
ความรู้สึกมันปวดมันเมื่อยไงเราทำงานไปอย่างเงี้ยทีนี้พอมาใช้เตียงตัวเนี้ยมันดีดีมากเลย
อืม อืม
ช่วยผ่อนคลายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อด้วย แล้วก็เลือดลมในร่างกายของเราอะมันเดินเดินดีอ่ะหลับสบายกลางคืน
อืม
Okay.
เวลาเนี่ยแล้วคนแก่เราคนมีอายุอ่ะจะนอนไม่ค่อยหลับตอน
อ้อ
จะนอนไม่ค่อยหลับ
แล้วพอใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ใช้แล้วมันหลับหลับลึกหลับดีช่วยกันเกี่ยวกับเลือดลมทำให้ดีขึ้น
อย่างของอีเขาซื้อไปตอนช่วงโควิดใช่ไหมคะอืมเป็นไงบ้างคะตอนนั้นที่ซื้อตัวคนที่ในบ้านเป็นโควิดแล้วใช้แล้วเขาว่ายังไงบ้างคะอี
ใช่ใช่ ก็อีก็เป็น
เออ
เอยอีก็เป็นเหมือนกันโดนโควิดอยู่เหมือนกัน
<chuckles> ตอนนั้นคือรู้สึกคือหายใจไม่สะดวกหรือว่ายังไง
ใช่หายใจไม่ทันเลยแหละแบบแทบตายอ่ะยังว่าอยู่
แล้วพอนอนแล้วเป็นไงบ้างคะ
นอนแล้วมันก็ดีขึ้นช่วยการลมหายใจเราอ่ะเออได้ไม่เหนื่อยอ่ะ
อืม
เพราะจริงๆอ่ะเป็นโควิดนะเวลาหายใจโหเหนื่อยแบบแทบตายเลยอ่ะขาดใจอ่ะแทบขาดใจ
อืมตอนนั้นอีเข้าโรงบาลด้วยนะ
เข้าโรงพยาบาลใช่นอนอยู่ 14 วัน
เออ อา
ค่ะ ก็ได้เตียงตัวเนี้ยช่วยด้วยค่ะ ช่วยได้ ในการระบบการหายใจของเราได้ดีขึ้นปอดอะไรดี
ต้องบอกว่าบ้านเนี้ยค่ะซื้อไปประมาณ4ผืนนะคะเริ่มจากลูกสาวซื้อก่อนนะคะซื้อก่อนเสร็จแล้วก็ซื้อให้คุณแม่นะคะคุณแม่ก็ใช้ดีแล้วก็ซื้อน้องสาวน้องสาวก็เลยซื้อไปใช้นะคะน้องสาวเนี่ยคือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่ยอมรับอะไรเลย
ใช่ อืม ใช้ อืมใช่ไม่ยอมรับใช่ใช่
เออใช่ไหมคะน้องสาวเนี่ยเขาเป็นคนยอมรับอะไรยากมากอีรู้ไหมว่าทำไมเขาตัดสินใจซื้อ
เออ ก็เห็นแม่เห็นพี่นอนอยู่ตลอดอ่ะเออแล้วตัวเขาก็ขับรถอ่ะ
เออ อา
เขาต้องขับรถอ่ะแล้วก็สรีระของเขาอ่ะขับรถตลอดอ่ะแล้วขับรถข้ามจังหวัดอ่ะเขาทำงานอ่ะ
เออ เออเออ
เออมันช่วยได้อ่ะผ่อนคลายได้เยอะเลยเนี่ยเขาก็เลยเออยอมเปิดใจไงยอมเปิดใจไง
อืม อืม
เปิดใจไง
ค่ะ
ทีแรกเขาไม่เปิดใจ
ไงก็ขอบคุณมากนะคะอี
ค่ะค่ะ